สวัสดีครับ ชื่อโตครับธีระปริญรัตนบุตรครับ เป็น Producer ของ Yes'sir Days เอ๊ะ จิรากร แล้วก็ R9 ครับ
รู้สึกบ้างไหมทำไมเดี๋ยวนี้
ก็เป็นนักดนตรีกลางคืนเนี่ยแหละครับ แล้วก็ เล่นดนตรีกลางคืน แต่ว่าเล่นดันเล่นอยู่ร้านเดียวกับบอยพีทเมเกอร์ ซึ่งตอนนั้นเขากำลังจะออกอัลบั้มพอดี แล้วเขาไม่มีมือกีตาร์ คือเขามีพีทเล่นอยู่แล้วคนหนึ่ง เขาก็เลยมาชวนเราให้พี่มาช่วยผมเล่นหน่อย ก็เลยไปช่วยเขาเล่นโดยตอนแรกเนี่ย พีทเมเกอร์ก็จะเล่นแค่สามคนก็คือมีผมมาช่วยเล่นด้วย จนตอนหลังก็ทำเป็นวง ก็เล่นกับบอยไปเล่นไปเล่นมาบอยเขาก็ เออ พี่ไม่ลองทำเพลงดูอะไรเงี้ย พี่ไม่ลองมา produce ดูเราก็เลยมีโอกาสได้ produce ตอน อัลบั้ม Sense of Sound ก็คือ arrange หมดเลยสิบเพลงครับ ก็คือนั่นจะนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของ อ่าอาชีพ Producer เลยล่ะ
อยู่อย่างเงาเงาเราคงจะได้รู้
อ่าน่าจะเป็นความอ่อนแอ กับระยะสุดท้าย เพราะว่าผมเนี่ย เป็นคน ขึ้นดนตรีแล้วก็เป็นคน แต่งทำนองขึ้นมาด้วยเพลงนี้สองเพลงนี้เป็นเป็นเพลงที่ผมแต่งทำนอง แล้วก็ทำ ดนตรีทำอะไรมาจนเสร็จแล้วแล้วค่อยส่งไปให้บอยกับพี่นิ่มสีฟ้าเขียนเนื้อ ถ้าถามว่าเพลงไหนเป็นลายเส้นผมก็คงจะสองเพลงนี้ กับเนื้อคู่อีกเพลงหนึ่ง
อยากมีคนรักคนมีรักมันเป็นแบบไหนคนอย่างฉันมันยังไม่เคย
เป็นเป็นเอ็มอรรถพลแล้วก็เป็นโปเตโต้อัลบั้ม Human ที่มีเพลงเธอยังครับ
เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า
มา produce เลย แล้วก็ arrange ด้วย อัดกีตาร์ด้วย เพราะตอนนั้นไม่มียังไม่มีมือกีตาร์ก็คืออัดกีตาร์ด้วย arrange ทำเกือบหมดเลยครับ เขียนกลองแล้วก็ ให้การเข้ามาอัดตามที่เรา วาง pattern เอาไว้อะไรเงี้ย บอกเลยว่าไม่เคยทำเพลง คือตอนทำบอยแล้วมันสำเร็จเนี่ยเราก็ดีใจแล้ว แต่พอทำโปเตโต้แล้วสำเร็จแล้วสำเร็จเยอะมากเนี่ย โคตรดีใจเลยครับ ก็ตื่นเต้นมาก แล้วก็ดีใจ ดีใจอย่างหนึ่งคือเป็น น่าจะเป็นเพลง ที่ผมได้ได้ได้ arrange ในลายมือของฟองเบียร์เพลงแรกๆด้วย ที่แบบเป็นเขาเขียนเลย เพราะส่วนตอนที่ทำบอยเนี่ย เบียร์มาเป็น lyric ใด แต่ว่า ไม่ได้เขียน เป็นส่วนใหญ่จะเป็นบอยเขาเขียนซะเกือบหมดอะไรเงี้ย น่าจะเธอยังนี่น่าจะเพลงแรกเลยมั้งที่ที่ทำกับเขาแบบเต็มตัวนะ ผมว่าวงเขา สนุก คือผมสัมผัสเด็กๆกลุ่มนี้แล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ย อ่าวิธีการคิดของเขามุมมองเขามัน ดูน่ารักดู ใสดูแบบเป็นมิตรกับคนรอบข้างอะไรคือมีความรู้สึกว่าถ้าทำงานกับวงนี้แล้วน่าจะสนุก
อาจเป็นคนนั้นอาจจะเป็นคนนี้อาจเป็นคนที่สวนกันไป
ถ้าช่วงแรกๆมาเนี่ย บอกได้เลยว่ายังไม่เท่าไหร่แต่ว่า เขาเป็นวงที่ ซ้อมกันหนักแล้วก็ฝึกฝนตัวเองตลอดเวลา ตอนนี้ก็ ถ้าถ้าเทียบตอนนี้กับเมื่อก่อนที่เจอครั้งแรกๆย้อนกลับไปสัก สามสี่ ปีก่อนเนี่ยโหต่างกันเยอะตอนนี้ถึงขนาด อัดเพลงกันเองทุกอย่างทุกชิ้นแล้วอะไรเงี้ย
หรือว่าจะเป็นเธอนะที่ฉันเคย หลบสายตา
คืออยู่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับตั้งแต่ ก่อนที่จะทำคือแทบจะ อยู่บ้านหลังเดียวกันเลยล่ะกินนอนด้วยกันอยู่ด้วยกันคือทำงานแบบคุกคีเลย ก็เพลงแรกเนี่ยที่ปล่อยคือการมาของเธอเนี่ย ค่อนข้างจะ คาดหวังกันประมาณหนึ่งเลยล่ะของวงแล้วก็ ทุกคนตื่นเต้น แล้วก็น่าจะเป็นเพลงที่ ที่ชอบที่สุดเลยมั้งของทุกคนในวงเพราะว่าเพลงเนี้ยเขา arrange กันเองด้วย เขาทำกันเองทุกอย่างแล้วก็ อัดกันเองหมดทุกอย่างทุกชิ้นอะไรเงี้ยผมว่าเพลงเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่ ประทับใจที่สุดเลยมั้งตั้งแต่ทำอัลบั้มกันมา เอ๊ะเป็นคนตั้งใจครับเป็นคน ที่ร้องเพลง แล้วคือเขาคิดมาเขาทำการบ้านมา มาก่อนเลยว่าเขาจะร้องแบบไหนเขาจะร้องยังไงแล้วก็เขาทำได้ แบบที่เขาคิดมาหรือว่า อะไรที่เราบอกให้เขาร้องเนี่ยเขาทำได้หมดเลยซึ่งจะ แตกต่างกับนักร้องคนอื่นตรงที่ว่าอ่าคนอื่นอาจจะไม่มีศักยภาพพอสมมติว่า เราขอ request อันนี้เป็นนิดนึงอะไรเงี้ยบางคนก็จะทำได้หรือไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเอ๊ะเนี่ย จะได้หมดเลย แล้วก็ตั้งใจร้องเวลาทำงานกับเอ๊ะเนี่ยอัดร้องเนี่ยจะอัดนานกว่าคนอื่นเพราะว่าเขาตั้งใจมากเอ๊ะเนี่ยเป็นเพลงฟัง คืออยากจะ ให้เข้าถึงกลุ่มคนได้เยอะแล้วก็ เน้นเป็นเพลงฟังที่มีทั้ง เนื้อหาบวกๆไม่ใช่แบบว่ารักอกหักเสมอไปอะไรเงี้ยแม้แต่เพลงปลุกใจก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็น อยากให้เขา เป็น ตัวแทน ของคนหลายๆคน พูดในสิ่งที่ คนหลายๆคนอยากจะพูดอะไรเงี้ยผ่านเพลงเพลงนั้น
ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร
ผมว่ามันสนุกตรงที่ เราได้เพลง เปล่าๆดิบๆมาโดยที่มันไม่มีอะไรเลยแล้วเรา จะไปใส่อะไร ในเพลงให้คนเขาฟังแล้วมันประทับใจแล้วมันเพราะหรือเราจะไปเปลี่ยน เพลงที่มันฟังดูเฉยๆให้มันดูเพราะหรือเพลงที่มันเพราะให้มันยิ่งเพราะขึ้นมาได้ ได้ได้มากแค่ไหนคือถ้าทำได้เนี่ยตอนเวลาทำได้เนี่ยมันจะรู้สึกดีมากเลยนะสำหรับผมอะไรเงี้ย นี่น่าจะเป็น เป็นเป็นสิ่งที่ผมชอบแล้วผมก็ชอบฟังชอบ mix เพลงอะไรเงี้ยผมทำงานกับใครผมไม่บังคับให้ คนนั้นน่ะ เปลี่ยนไปตามที่เราคิดอยู่แล้วคือเราจะดู ดูพื้นฐานของเขาเป็นหลักว่าเขาเป็นอย่างนี้นะ แล้วเราก็ปล่อยเขาให้มันคือให้มันเป็นธรรมชาติของเขาที่สุดนะครับ
รักของเรา จะอยู่จนวันตาย